สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องทำลายเข็มฉีดยาโดยใช้ Super Capacitor Bank ในการเพิ่มกระแสไฟในการหลอมละลายเข็มฉีดยานั่นเองนะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino นะครับ Uno Atmega 328P นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับโดยตัว Arduino Uno ตัวนี้นะก็จะทำหน้าที่ในการควบคุมการชาร์จของตัว Super Capacitor นะครับแล้วก็ควบคุมการ discharge นะครับในส่วนของตัวแรงดันกระแสไฟฟ้าจากตัว Super Capacitor ไปยังตัวหัวอาร์คนะครับที่จะทำหน้าที่ในการหลอมละลายตัวเข็มนั่นเองนะครับ โดยตัว Super Capacitor ที่เราใช้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวละอยู่ที่ประมาณ 350 ฟารัด 2.5 โวลต์ครับเนื่องจากว่าตัว Super Capacitor นั้นนะครับจะมีแรงดันในการประจุไฟฟ้าค่อนข้างต่ำมากครับฉะนั้นผมจึงใช้ในส่วนตัวหลักการนะครับในการอนุกรมของตัว Capacitor ครับค่าความจุจะลดลงนะครับแต่ว่าแรงดันที่รับได้ก็จะสูงขึ้นฉะนั้นครับผมถ้าเกิดเอา 2.5 โวลต์อนุกรมกันก็จะสามารถที่จะทำการเก็บแรงดันได้อยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์นั่นเองครับเอาทั้งหมดนะครับ6ตัวมาขนานกันนะครับก็จะทำให้เพิ่มกระแสไฟฟ้าในการชาร์จได้นั่นเองครับโดยตัว Super Capacitor ตัวนี้นะครับผมก็จะทำหน้าที่ในการรับค่ากระแสไฟฟ้านะครับจากการชาร์จนะครับจากตัวรีเลย์นะครับซึ่งรีเลย์ตัวนี้ครับผมใช้ตัวรับอยู่ที่ประมาณ 15 แอมป์นะครับขนานกันทั้งหมด นะฮะ4ตัวนะครับก็ตกอยู่ที่ประมาณ 60 แอมป์ครับในการรับกระแสในการชาร์จ กระแสในการชาร์จนะครับก็จะรับมาจากตัว Step Down Converter นะครับที่อยู่นะครับในส่วนหนึ่งของตัวนะครับเครื่องนั่นเองครับโดยตัว Step Down ตัวนี้ก็จะรับแรงดันอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์จากตัว Switching Power Supply ของเรานะฮะ ซึ่งตัว Switching ตัวนี้ก็จ่ายกระแสได้เพียงประมาณ 6 แอมป์ครับผ่านตัว Step Down เหลืออยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์และทำการจ่ายผ่านหน้าสัมผัสของตัวรีเลย์ขนานกันนะครับอยู่ที่ประมาณ 60 แอมป์เพื่อทำหน้าที่ในการชาร์จประจุของตัว Super Capacitor นะครับขณะเดียวกันครับก็จะทำการวัดแรงดันในส่วนของการชาร์จได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าแรงดันที่ชาร์จนั้นใกล้เคียง 5 โวลต์เมื่อไหร่นะครับเราก็สามารถจะทำการกดปุ่ม discharge ตัวนี้นะครับเพื่อทำหน้าที่ในการจ่ายแรงดันและกระแสทั้งหมดที่ตัว Super Capa นั้นทำการเก็บประจุได้ไปยังหัวอาร์คครับซึ่งหัวอาร์คที่เราใช้ก็จะเป็นทองแดงตันอย่างดีครับตัวนี้เป็นทองแดง ค่อนข้างที่จะมีความบริสุทธิ์สูงนะครับสามารถที่จะทำการนำกระแสได้สูงผ่านตัวหัวเข็มนั่นเองครับซึ่งตัวนะครับหัวอาร์คของเราเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำการปรับ นะครับระยะได้นะครับเพื่อสามารถที่จะทำการอาร์คเข็มได้หลายขนาดนั่นเองครับโดยเข็มที่เรานำมาใช้ในการทดสอบก็จะเป็นเข็มนะครับฉีดยาแบบสแตนเลสประมาณนี้นะครับเราก็จะทำการ สอดนะครับเข้าไปนะครับระหว่างช่องตรงนี้นะครับนะครับเดียวกันเราก็สามารถที่จะใช้มือหมุนนะครับเพื่อทำหน้าที่ในการล็อกได้นั่นเองครับรอสักครู่ครับ นี่จะเป็นทองแดงบริสุทธิ์ครับเป็นทองแดงตันเลยนะครับก็เอามาตะไบแล้วก็เจียให้มันแวววาวครับเพื่อลดความต้านทานของหน้าสัมผัสนะครับเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานที่นะฮะดียิ่งขึ้นครับ สักครู่ครับเวลาเราไว้นะครับแล้วก็นะครับให้ตัว พลาสติกเข็มนะที่อยู่ด้านบนนะครับงอลักษณะประมาณนี้ครับแล้วก็ทำการล็อกนะครับผมได้ทำการตัดส่วนของตัวทองแดงอาร์คตัวนี้นะครับให้ยาวข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งเพื่อให้ตัวนะครับพลาสติกที่ทำหน้าที่ในการจับกับตัวหัวเข็มเนี่ยทำการเอียงนั่นเองครับเดี๋ยวสักครู่ครับ เราก็ทำการล็อกนะครับแบบไม่ต้องแน่นมากนะครับระยะมันก็จะมีระยะของมันโดยนะครับปกติตามเส้นผ่านศูนย์กลางของตัวหัวเข็มอยู่แล้วครับทีนี้ผมการใช้งานครับเราก็ทำการเสียบปลั๊กไว้แล้วครับแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ จ่ายแรงดันโดยการ นะครับ เพิ่มนะครับทำการชาร์จไฟตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ หลังจากที่เราได้เปิดสวิตช์นะครับเราก็นะครับดูในส่วนของตัวนะครับหน้าจอ LCD นะครับสถานะการชาร์จได้นะครับก็คือ break the syringe ก็คือทำลายเข็มฉีดยาครับอันนี้ชาร์จอันนี้คือเป็นแรงดันที่ตกครอบในส่วนของตัว Super Capacitor นะครับที่นะครับทำการเชื่อมต่อกับตัวนะครับแรงดันของตัว Super Capacitor นั้นอยู่ครับจะสังเกตเห็นว่าแรงดันเนี่ยนะฮะก็จะค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2.3 โวลต์แล้วนั่นเองครับสำหรับการนะครับที่จะทำหน้าที่ในการหลอมหัวเข็มตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้แรงดันที่อยู่ที่ประมาณ 4-5 โวลต์นะครับเนื่องจากว่าในการชาร์จตัว super capa เนี่ยมันจะใช้เวลานิดนึงครับเนื่องจากว่าต้องการกระแสในการชาร์จค่อนข้างสูงจะสังเกตว่านะครับ ตัวสายไฟที่อยู่ในตัวเครื่องเนี่ยนะฮะมันกับมีขนาดค่อนข้างที่จะ ใหญ่ขึ้นมากนั่นเองนะครับ ก็จะมีเสียงนะครับในส่วนของตัวหวีดของตัว switching ด้วยส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าตัว switching ตัวนี้เนี่ยมันจะทำการจ่ายกระแสไฟให้กับตัวนะครับ super capa ด้วยนะครับทำให้เกิดเสียงหวีดบ้างนะครับตรงส่วนนี้เป็นปกติครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องการให้ชาร์จได้อย่างรวดเร็วนะครับแนะนำให้เปลี่ยนตัว switching ให้มันมีจ่ายกระแสได้เยอะขึ้นนะเนื่องจากว่าการชาร์จเนี่ยมันใช้กระแสค่อนข้างเยอะนั่นเองครับ เดี๋ยวเราลองนะครับติดตามตอนต่อไปครับรอจนกว่าให้ตัวแรงดันของการชาร์จเนี่ยสูงอยู่ที่ประมาณ 4.5 โวลต์ครับรับชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วกลับมาสักครู่แล้วกลับมาครับ ครับหลังจากที่รอเวลาสักพักนะครับตอนนี้แรงดันนะครับก็ใกล้เคียง 5 โวลต์แล้วแต่เนื่องจากว่า switching เนี่ยนะครับจ่ายกระแสเนี่ยมันจะร้อนครับพอมันร้อนไฟมันจะไม่นิ่งนะครับตรงนี้แรงดันก็นะครับถ้าดูดีๆนะมันก็ใกล้เคียงอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์นะครับตรงนี้ ซึ่งตรงส่วนนี้ครับก็สามารถที่จะทำการ discharge ได้นะครับเราลองดูที่ในส่วนของตัวนะครับมิเตอร์ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นมิเตอร์สำหรับในการช็อตหัวเข็มนะครับก็คือ discharge นั่นเองครับเราสามารถที่จะทำการนะครับกดปุ่มตรงนี้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับนี่คือกระแสในการชาร์จนะครับ discharge นะครับก็คือกระแสในการลัดวงจรในส่วนของตัวหัวเข็มครับแต่เนื่องจากว่านะครับกระแสมันค่อนข้างที่จะต่ำครับฉะนั้นอาจจะต้องนะครับทำการเพิ่มในส่วนของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับในการจ่ายกระแสให้กับ นะครับตัว switching ด้วยนะครับ เห็นไหมครับกระแสจะเต็มพิกัดเลยนะครับแล้วก็สักพักนึงเนี่ยนะครับก็จะทำการปล่อยออกมานะครับแล้วก็ทำการชาร์จนะครับในส่วนของตัว super capacitor ใหม่ตรงส่วนนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับความแตกต่างเนื่องจากว่ากระแสมันต่ำอาจจะต้องเพิ่มในส่วนตัวอินเวอร์เตอร์ในการเพิ่มกระแส